ได้ปะไร
บ่บ่เห็นหู
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC ที่แฟนทุกท่านเด้อ บ่ได้ลงคลิปหมดมื้อ
ไม่ใช่อะไร
นี่จุดนี่
บ่ได้ลงคลิปหมดมื้ออีแล้วหนูน้อยพาป้าลุงไปขุดจิหล่อ ไปซื้อคุอันดอกนี่นะ
นี่
ตอนนี้ก็4 โมงพี่น้องเอ้ย4 โมงแลง
เราได้
แต่ว่ายังแดดแดดใครแต่ว่ามันบ่ฮ้อนมันลม
ถือเอาคุยคู่นะลูกละ
อุ้ยปิ้งคุย
หมู่มัน
อันนั้นมันคืองู
อือ
นี่คุด
สิเลาะไปทางไหนเฮ้ย
ไปหน้ามัน
บ่อนใดมันมีขี้งัวน่ะมันตัวใหญ่เขาว่าบ่
นี่ไงคนใหญ่
จิ้งหลอด
นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
จิ้งหล่อ
เรียบร้อย
น้อยตัวนี้
แบกเสียมอีกแล้วทางนี้ ดูจากเงา
สบายดีพี่น้อง ฮะนักร้องใต้ดิน
โหยาหงกับไทหน้าแล้วบ่น่ะ
เออ
โอ้ย
เออ
แม่นติ
แม่นบ่ ขึ้นหน้ายังหง
เนาะ
เออ ถือเอาพูดด้วยลูกละ ได้แล้วอีปิ่งก็โอ้คือเก่งแท้เนี่ย
ใช่
เดี๋ยวจะหาหูให้มันนี่
เออของเจ้าก็เอาใส่กันคู่เรื่อง
เอาไปขวดกินเอาสามคนเอา
เออเอาน้ำออกลูก
เอาออกลูกละ
บ้า
พูดไปบ่ได้ปกติแล้ว
ไปดีกว่าไปหา
โอ้คือขนาดหาวขนาด
ไปดีกว่าไปหาผัวใหม่
หาหู
โอ้ย
ว่า เอ้า
น้องงูสองคู่เมียมาจ้ะ
ง่ายกับตัวง่าย
แล้วสองงูสองคู่เมียมาจ้ะมันเอาหยามา
บ่
มันมีหัว
กินน้ำน้ำเดบิน
หูแป๋วมัน
งูแป๋วมันใหญ่ลงเรื่อยๆมันใหญ่ของมาคุณ
ใช่
หาอยู่ว่ากินอาหารตามฤดูกาลพี่น้อง
นี่นะมันบอก
อาหารตามฤดูกาลแบบนี้เด้อ
ยามจิรอกินจิรอ
เอามือยื่งอยู่นะ
กิโลกิโล
บาด นี่
ยามเฮ็ดกินเฮ็ดได้พี่น้องเอ้ย
ตีน ตีน เห็นอยู่ เดี๋ยว ชองเบิ่งอยู่นี่นะ เหนื่อยว่าเดี๋ยวนี้
มันเลิกได้ลอย
เขาปีนกันเลย
เปลี่ยนกันคุดเด้อ
นี่ของปีนกันเริ่มโลกแล้วเมื่อเขาขึ้นตัวเป็น
บ้ามันต้องเป็นลูกเอ้ยเฮ็ดบ่ในปิ่นนะเราคุดเก่งเฮ็ดว่าแห้งกันหน่อยกว่าเจ้า
น้อยยังซ้ำกัน
เอาแล้วกระตุกหน่อยกว่าเจ้าได้ฮะ
ปีซ้ำกัน
อายุส่ำกันเนาะ
หน้าไพ่นี่
โอ้ยสำขุดกบ
มาโถพี่น้องเอ้ย
โอ้ยหน้าไพ่
ง่ายอย่างหง
คือลึกแค่นี้สิ
เห็นบ่ล่ะ
มันเลิก
อันนี้เดี๋ยวค่อยขุดไปหั่นละ
โอ้
เดี๋ยวค่อยจะขุดให้
ย
ไป
สำขุดกบ
หาดู
ว่าน้องข่อยก็ยังบ่รู้ถึงอยู่นี่นะ
นี่หูฟังมัน เห็นมัน
ถึงเกิน
โอ้ยไปค่ะ
โอ้ฮักก็เห็นผล
นี่พี่นี่นี่นี่ เห็นอยู่ เห็นแล้ว แม่นบ่ฮู้ว่า ไผชูบ่แม่นโอ้ยนี่พี่นี่
นี่
อ้าโกย
ทางนี้ด้วยแหละ บ่อยู่
ตัวนี้น้อยหนึ่งกันนะ
เฮ้ย
ใช่
พูดเอานี่ ตึงขนาดมาเขาซื้อมา
คนอ้วนเห็นตัวนี้
เบิ้งนะใคร เลิกแค่ของอีในปิ่นนี่ก็ได้
เพิดเป็นบ่ ใช้แล้ว
เลิกเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
มันคืออยู่ แม่
ต้องมันถึงง่ายได้ปิ่นเลย เลิกขนาด
ให้หน้าค่ะ
งามทางพง
เจ้าคือบทมให้เรานะ
อยู่ให้หน้าผมก็ได้ลูก
คันหน้ายังผม
คันหน้าให้ผม ฉะนั้นเราก็ไทยเก่าเนาะ
คณะค่ะ หยุดอะไรมันขึ้นเราแค่
สุบนมาคุณนะสุบนทมอยู่แถวหน้าน่ะโอ้ย
โอ้โหแถวหน้าบ่ต้องทมหรอกธนาคารอย่างทมเด้อ ถือไว้ ธนาคารอย่างทม
เจ้าน้อยเราก็ไทย
ไม่พากันทมบักไม่เมื่อย
โอ้ย เลิกแค่ในปิ่น
โอ้ยอีนายเสี่ยวจะได้อีบ่นะอีนายเสี่ยวนะฮะ
เมื่อยเลยเด้อนี่
เขาพูดสั่ง
เลือดอหมูแล้ว
เห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว
สำโยจำเจ้ากบ
มาโถพี่น้อง
มือกล้องกับมือกล้องมัน เบิ่งมันมั่วไปเรื่อง
นี่พี่น้องเอ้ยออกปีกแล้วเนี่ยหักบ่ทันยาว กล่องนี่คือ
ใส่เบิ่งหา
ซิวไปทางใหม่ได้ นี่ก้นขาวจุดพูนเลยเนี่ย
ใส่มือเบิ่งเนาะ ดี
ตัวใหญ่ที่สุดเลย
เจ้าอันนั้นแหละ
ยัง
เออ
กูก็อย่ากัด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  กัดหมูอีกเนี่ยก้นขาวจุดพูนพี่น้องเอ้ย
ใช่ละสองเสี่ยวสามเสี่ยวบ่ แยกกันแล้วบัดนี้
ฮะ
บ่แล้วเจ้ากับอันเล็กน้อยนั่นแยกกันเลย ใช้ควยเพิ่นมีบ่
ไว้บ่มีใช่
แถวหัวยาหงมีบ่
สวนนะ
เออ
ไว้ตัวใหญ่เนาะ
เดือนหาพระหกแล้วไปกา ไถนาเซลๆเลยพี่น้องเอ้ยผู้ใดสิหว่านน่ะก็ไถแหละ ผู้ใดอันสิอัน ดำน่ะก็ไถตะกร้าผู้ใดสิหว่านน่ะก็ไถหว่าน สามสาวดาวยั่ว หิวน้ำ
กี้ก็ช่างให้ไปเอาล้อแม็กรถอยู่เนี่ย สั่งแล้วไว้
สามสาวได้กี่ตัวนี่
ไอ้กี้
จักตัวเฮ้ยหา
โอ้เรา
ตัวที่หาข้อขาด
บอกคนนะครับ
บ่ข้อบริขาด
เอาไว้นี่เด้อว่ะ
ได้แต่ว่า
ไปบัดนี้เสียมเพิ่น
แต่เรานี่แล้วมันนะ เออมันแบบ
ใส่เอาไปเอามา
แค่เดียว
อืม
ก็เลยสั่งเขาไว้ว่าเจ้าผู้ซื้อเล็กนะครับได้แล้วเอาไว้ให้เด้อว่ะ บ่ได้หยังเราคันบ่สั่งไว้นะ ใครก็จะได้ใช้ซาเล้งเด้อ
เลาะยังก็
ล้อแม็กรถ
เราจะมาใส่ซาเล้ง
เออมาใส่ซาเล้ง
ข้างล่างมันบ่
สั่งเอาไว้ เราจะสั่งหมอดามาเลย ห่างละ
เลิกอยู่มาทางนี้
เออตัวเลิกเลยบ่แต่ว่าอ้วนขนาดนี้ บึกเลย หลายตัวเลยได้พี่น้องเนี่ย
เออ
เช้าเลยจ้ะ เช้ากว่า
ไก่สิพบปุ่น
พี่น้อยก็เข้าการได้ใน5 โมง หมดเวลาแล้ว
กล้วยแบบนี้มันก็ตัวใหญ่อยู่บ่
ยัง
จะไปเอาเสียมตัวไหน
เสียมอยู่ของงู
เนี่ยเสียมเขาอีหน่อยมาดิ
เสียมน้อยๆดิ
อยู่ไสเดี๋ยวนี้
ตัวมันอยู่ข้างห้องน้ำมันเด้
เออนั่นแล้วอยู่ไสเดี๋ยวนี้นะ
น้ำเขาเหรอ
บ่ได้
ฮะ
เขาถือลงมา
บ่แล้วลงมาเอาน้ำข่อยพี่
น้ำอันเหลี่ยมแบบห้องข่อยนี่เขาเอาลงมานั่น
บ่เขาบ่ได้ถือ เขามาเอาตัวน้ำข่อยถือลงมา ตัวน้อยๆสั่นๆตัวเรียบนะฮะ
เอาออกบ่ เบิ่งตามันก่อน
เลิกแท้
ที่แม่น ฮะ อันเดียวอยู่ไส ถ้าบอกบ่เขาเลยลูกมันก็
โอ้เลิกขนาดเลย ใช่เจ้าเอ้ย แน่
ให้ลุ่มเพราะว่ามันมีขี้งัวเพราะว่าจะลง
จะบ่เลิกเนาะ
โอ้ตะเวนที่ตกดินแล้วยังแดด ดีแต่ไม่ฮ้อน ตัวใหญ่บ่เลิก
บ่เห็นโตเลย
นี่ บ่ว่าเสียหู
โอ้ย บ่ใหญ่ปานใดครับ ธรรมดาพี่น้องเอ้ย บ่ใหญ่เท่าไหร่ หักเลิกนิดเดียวยัง
หาขุดคุ้ยอันนี้ มันเลิกได้คุ้ยแบบนี้นะ บ่เอา คุ้ยเก่านะเลิก อุ้ย เพิ่นนี่ก็หาตัวมันบ่ใหม่นั่น ขวัดใหม่เลย ปีนี้คือบ่ได้เยื่องจีนายเนาะ เนาะ เห็นบ่ <coughs> มันเป็นด่าก็เป็นบ่เป็น มันเป็นด่า
ยังเป็น
แบกเสียมไปเสาะหน่อไม้เลยพี่น้องนี่นะ ไปแล้วมันคอเนาะจนสิปีน
ก็เลยอย่ามันทับคอ
ยามทับคอเลยกลับมา <laughs> เขาเจ้าเสาะ
เพิ่นแหละขุด ขุด
มาฮอดนี่ก็
เหี่ยทะลุ
ฮะ
เหี่ยลุบเลยตัวนี้
โอ้ย
บ่เห็นฮูเลย
มาฮอดนี่ก็สิได้เมือเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ย เมื่อยหลายแล้ว
ผมนี่สิไปเข้าการเลย ล้างหมู
การก่อนพี่น้องเอ้ย ไว้ส่ำนี้ก่อน ขอบคุณคนหลายพี่น้อง ขอให้สุขทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ลงคลิปเบิดมื้อเดี๋ยวนี้
สบายดี เบิ่งอันนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย
พอป่น
เริ่มเลย
พอป่นแล้ว
อ่ะ มาป่น
พ้อกันคลิปหน้าเลยจ้า